สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติให้กับพระเจ้านะคะ ก็คือวันอาทิตย์ที่แล้ว คุณหมอนัดตรวจน้ำตาล คนท้องอะค่ะ ก็ตรวจน้ำตาลในเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอ ก็ไปตรวจไปวันอาทิตย์ตรวจ ก็ยังไม่รู้ผล ตอนเย็นคุณพยาบาลก็โทรมาแจ้งผลว่าคุณแม่คะ น้ำตาลไม่ผ่านนะคะ มันเกิน เกินเกณฑ์คนท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์เหมือนกันค่ะ ครั้งแรกเลยที่น้ำตาลเกิน พอเสร็จแล้วทีเนี้ยคุณพยาบาลบอกว่าอาทิตย์หน้าคุณแม่ต้องมาตรวจใหม่อีกรอบนึงนะคะ นัดเป็นวันอาทิตย์นะคะ ตอนเช้า แล้ว สามีรู้เรื่องสามีก็กังวล สามีก็เข้าไปอ่านใน Google ว่า มันมีผลยังไงกับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีผลอย่างงู้นอย่างนี้เบาหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามีกังวล แต่ส่วนเราอ่ะ ก็กังวลเหมือนกันค่ะ กังวลว่าแบบ เอ้า อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ไปโบสถ์ อาทิตย์นี้ก็จะไม่ได้ไปอีกแล้วหรอ ก็แบบ ไม่กล้าบอกสามีว่าขอไปตรวจวันจันทร์ได้ไหม วันอาทิตย์จะไปโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่กล้าบอก เพราะว่าสามีอ่าซีเรียสมาก ก็เลย วันนั้นก็เลยพูดกับพระเจ้าว่า พระเจ้าคะ ลูกวางใจในพระองค์ พอวันศุกร์ใช่ไหมคะ วันศุกร์ก็ ตัดสินใจบอกสามีว่า เธอ ฉันขอไปตรวจน้ำตาลวันจันทร์ได้ไหม แล้วสามีตอบกลับมาว่า โอเค แล้ววันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์ พอวันจันทร์ก็ไปตรวจ น้ำตาล ก็คือ ตรวจอยู่เจาะเลือดอยู่สี่รอบ เจาะเลือดไปสี่รอบ แล้วก็รอผลตอนเที่ยง นั่งรอก็นั่งรอที่โรงพยาบาลเลยค่ะ พอเสร็จแล้วทีเนี้ย พอเที่ยงปุ๊บ คุณหมอก็เรียกเข้าไป แล้วคุณหมอก็บอกว่า คุณแม่คะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ก็คือผลทุกอย่างปกติหมดเลยค่ะ ปกติทุกอย่าง น้ำตาลก็ปกติ ทุกอย่างปกติหมดเลย แล้วคุณหมอถามว่า แล้วอาทิตย์ที่แล้วคุณแม่ไปทำอะไรมา ทำไมน้ำตาลมันขึ้นสูง ก็คุณพยาบาลก็บอกว่าดีใจด้วยนะคะ คุณแม่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยค่ะ ที่ ที่ให้ผลทุกอย่างปกติดีเลยค่ะ แล้วแบบขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยที่ ลูกลูกได้ไปโบสถ์วันอาทิตย์ แล้วก็ตัดสินใจไปตรวจน้ำตาลวันจันทร์ ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าค่ะ